ตอนนี้เราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับว่าวัดนี้มันสวยงามขนาดไหน เลอค่าไปด้วยศิลปะสถาปัตยกรรมเหมือนอยู่ที่สวงสวรรค์ชั้น 7
วัดร่องขุ่นตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เป็นวัดสีขาวที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยสดงดงามอลังการไปด้วยพุทธศิลป์ ลวดลายเฉพาะของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ และตรงนี้นะครับก็จะเป็น บันไดนะครับ เดินขึ้นสวงสวรรค์ก็จะต้องผ่าน นรกก่อนนะครับนี่ครับนรก ก่อนที่เราจะขึ้นสวรรค์เราก็จะต้องผ่านความยากลำบากก็คือนรก นั่นก็คือต้องทำความดีให้มากๆถึงจะหลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไป บนสวง สวรรค์นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้างใน โบสถ์นะครับ ถ้าเกิดเดิน ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นข้างในโบสถ์นะครับ ซึ่งข้างในโบสถ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ ข้างในโบสถ์นี่ก็จะสื่อความหมายถึงการเข้าถึงพระนิพพานนะครับ ข้างในก็จะมี พระประธานนะครับ แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมากๆนะครับ เพื่อนๆเข้าไปก็ สามารถชื่นชมความสวยงาม จากศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยได้เลยนะครับ อันนี้ ข้างๆโบสถ์นะครับ ข้างๆโบสถ์บริเวณโบสถ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำ 12 นักกษัตริย์นะครับ เนาะแล้วก็ยืนประจำนักษัตริย์ แล้วก็โยนเหรียญเข้าไปนะครับ โยนเหรียญเข้าไปให้ เข้า บัวนะครับ ถ้าเกิดมีความเชื่อว่าถ้าเกิดโยนเหรียญเข้าไป ลงบัวตรงกลางเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขความร่มเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนเหมือนเป็นป่าหิมพานต์นะครับ ก็จะเป็น น้ำตกนะครับ มี พระพุทธรูปนะครับ มีสัตว์ เป็น สัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับ มีแมงสี่หูห้าตานะครับ เนาะ และก็จะมีนะครับ พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปให้มากราบขอพรนั่นคือพระพุทธรูปประธานโชคลาภนั่นเอง สามารถมาขอโชคขอลาภให้ร่ำรวยจากตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศร่มเย็นเหมือนอยู่สวงสวรรค์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเทวาลัยนะครับ จะเป็นสีทองอร่ามเลยครับ เป็นเทวาลัยที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศนะครับ จะแบ่งเป็นโซนครับ โซนนี้จะเป็นโซนของเทพนะครับ เมื่อกี้เป็นโซนของวัดนะครับ วัดก็จะเป็นสีขาวนะครับ วัดที่เป็นวัดพุทธก็จะเป็นสีขาว ส่วนนี่เป็นเทวาลัยของเทพ พระพิฆเนศก็จะเป็นสีทองอร่ามนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเดินเข้าไปรับชมความสวยงามของเหรียญหรือวัตถุมงคลต่างๆ ของอาจารย์เฉลิมชัยได้ที่หอพระพิฆเนศแห่งนี้ได้นะครับ นี่ครับพระพิฆเนศสวยสดงดงามไปด้วยพุทธศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ภายในก็จะมีเหรียญมีวัตถุมงคลต่างๆ ของอาจารย์เฉลิมชัย จัดแสดงจัดโชว์นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมรุเผาศพของอาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองนะครับ เป็นเมรุเผาศพเห็นแล้วอยากตายขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สวยสดงดงามจริงๆครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่โคตรอยากเข้าครับ ห้องน้ำนี่โอ้โหยังหรูนะครับ นี่คือความสวยงามของหนึ่งในวัดนะครับ ที่สวยที่สุดในโลกนะครับ เป็นวัดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ